สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูอ้อนะคะ คุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ นักเรียนคะนี่เป็นคลิปการเรียนการสอนออนไลน์ของเราครั้งที่ สี่สิบหก แล้วนะคะ ว้าว เดือนใหม่แล้วค่ะนักเรียน ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคลิปที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้เรียนรู้กันในเรื่องของคำใหม่ในบทเรียนนะคะ แล้วก็การอ่านเพิ่มเติมความหมายในบทที่เจ็ดใช่ไหมคะ บทที่เจ็ดนั้นชื่อเรื่องว่าอะไรเอ่ย ความฝันเป็นจริงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็ครูก็จะให้นักเรียนเล่นเกมเกี่ยวกับคำศัพท์ก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นเกมเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราเรียนมาเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ให้น้องๆนำพยัญชนะและสระที่กำหนดให้มาประสมเป็นคำตามความหมาย กลไก สัตว์ในนิยายจีน มังกร ความรู้สึกสิ่งที่อยู่รอบๆบรรยากาศ ฤาษี บรรยาย บรรยาย
เป็นยังไงคะนักเรียนได้เล่นเกมไปเพื่อที่จะทบทวนคำใหม่ในบทเรียนของบทที่เจ็ดความฝันเป็นจริงได้ อีกทั้งได้เรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของคำที่ยังไม่ได้เรียนไปเมื่อวาน แต่มีอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยนะคะ นักเรียนคะวันนี้นะคะจะเรียนเรื่องอะไรไปไม่ได้ นอกเสียจากเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเนื้อเรื่องบทที่เจ็ดความฝันเป็นจริงได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูอยากให้นักเรียนไปนำหนังสือภาษาพาที แล้วเปิดไปยังหน้า แปดสิบเก้า เพราะว่าในเรื่องความฝันเป็นจริงได้เนี่ยจะมีตั้งแต่หน้า แปดสิบเก้า จนถึงหน้า เก้าสิบเอ็ด ส่วนในหน้า เก้าสิบสอง นะคะ เราจะต่อกันเลยในเรื่องของการอ่านเสริมมนุษย์กับการบินค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะครูว่ามีคลิปวิดีโอนะคะในการอ่านเนื้อเรื่องความฝันเป็นจริงได้ นักเรียนไม่ต้องอ่านก่อนก็ได้ค่ะ แค่เปิดตามไปตาแล้วดูไปตามเนื้อเรื่องที่ครูอ้อได้นำคลิปวิดีโอมาอ่านให้ฟังนะคะ ไปกันเลยค่ะ
บทที่เจ็ด ความฝันเป็นจริงได้ บทนี้ชี้ความฝัน อาจมีวันเป็นจริงได้ ขอเพียงจงตั้งใจ มุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่ หัดอ่านคำแปลกๆ รึหรือแยกหลายเสียงมี บันบันจำให้ดี คำไหนที่ใช้รอหัน คืนหนึ่งในฤดูร้อน ดาวฤกษ์ส่องแสงสุกใส เวหานอนหลับและฝันไปว่า ตนเองติดปีกบินได้ ไปไกลจนถึงภูเขาสุพรรณบรรพต บรรยากาศและธรรมชาติที่นั่นสดชื่นสวยงาม เสียงดนตรีบรรเลงแว่วมาพาให้สุขใจสุดที่จะบรรยาย เวลาใกล้รุ่งแล้ว เวหาบินร่อนลงตรงลานกว้าง หน้าศาลาหลังเล็ก เห็นพระฤาษีตนหนึ่งนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ เวหาเดินเข้าไปนั่งที่หน้าบันได และน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพ พระฤาษีถามว่า
อะไรบันดาลให้เจ้าเดินทางมาถึงที่นี่
เวหาแปลกใจมากที่เขาเข้าใจคำถามของพระฤาษี ทั้งๆที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากพูดเลย เขาจึงตอบในใจเช่นเดียวกันว่า คงเป็นบุญบันดาลให้ผมมีฤทธิ์ บินได้ ผมยังคิดไม่ออกว่าผมติดปีกบินได้อย่างไร พระฤาษีและเวหาโต้ตอบกันว่า
ลองบรรยายมาซิว่า ระหว่างทางที่บินมาเจ้าเห็นอะไรบ้าง
แม้จะเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญ ผมก็พอมองเห็นข้างล่างครับ เห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันกลายเป็นทะเลกว้าง
เจ้ากลัวจะตกลงไปในทะเลหรือไม่
ไม่รู้สึกกลัวเลยครับ ผมมั่นใจว่าผมบินพ้นทะเลกว้างได้แน่
แล้วเห็นอะไรอีกล่ะ
เห็นภูเขาไฟครับ มันกำลังปะทุเสียงดังสนั่นเหมือนมังกรคำราม ผมรู้สึกกลัวมาก ยิ่งบินเร็วก็ยิ่งกลัว จนร่อนลงที่หน้าศาลานี่แหละครับ พระฤาษีสอนว่า
เมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอย
เวหารู้สึกว่าพระฤาษีเริ่มมีร่างกายโปร่งใสทีละน้อยทีละน้อย ก่อนที่ภาพของท่านจะเลือนหายไป ก็มีเสียงสั่งเบาๆ แล้วค่อยดังขึ้นดังขึ้น
ทำอะไรตั้งใจทำจริง อย่ากลัว อย่ากลัว อย่ากลัว
เสียงดังก้องจนเวหาสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าฝันไป เมื่อเวหาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าเวหาฝันอยากเป็นนักบิน จึงฝันว่าบินได้ วันหนึ่ง พ่อพาเวหาไปที่สนามบินของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย เวหาตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเครื่องร่อนแบบต่างๆ ลอยไปช้าๆ ตามทิศทางลม พ่อบอกว่าความฝันของเวหาจะบรรลุความสำเร็จ ถ้าตั้งใจใฝ่รู้ มีความกล้าค้นหาความสามารถของตนเอง พ่อเลยท่องบทกลอนที่เคยเขียนไว้นานมาแล้วให้เวหาฟัง แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครใครก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฟากฟ้า น่าชื่นชม แม้เป็นเด็กเล็กอยู่ เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนคอยสะสม พอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่น เป็นความจริง เวหาคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องเป็นนักบินให้ได้
จบไปแล้วนะคะกับเรื่องของบทที่เจ็ดความฝันเป็นจริงได้ เมื่อตะกี้นะคะ ถ้านักเรียน เอ่อ ได้ดูตามเนื้อเรื่องนะคะ ทิ้งท้ายโดยการ เอ่อ คุณพ่อท่องบทร้อยกรองที่เคยเขียนไว้นานมาแล้ว ให้เวหาฟัง เดี๋ยวก็จะมีการอ่านทำนองเสนาะของบทร้อยกรองมาให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งเราไปฟังกันค่ะ
แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครใครก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชม แม้เป็นเด็กเล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนค่อยสั่งสม พอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่นเป็นความจริง
นักเรียนฟังบทร้อยกรองกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังสรุปเรื่องความฝันเป็นจริงได้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการสรุปเนื้อเรื่องว่ามีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง เราไปฟังสรุปเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียน
ของใคร คืนหนึ่ง พัดฝันว่าตนมีปีกบินได้ พัดบินไปไกลถึงภูเขาสุพรรณบรรพต เขาได้พบกับพระฤาษีตนหนึ่งนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ พัดจึงเดินไปที่ชานบันไดแล้วไหว้
ระหว่างทางได้พบอะไรบ้าง
ผมมองลงมาข้างล่าง เห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันเป็นทะเลกว้าง
แล้วเห็นอะไรอีก
ภูเขาไฟครับ กำลังปะทุเสียงบรรลือลั่นเหมือนมังกรคำราม ผมกลัวมาก ยิ่งบินเร็วก็ยิ่งกลัว
เมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็จะเสื่อมถอย
พัดรู้สึกว่าพระฤาษีค่อยๆมีร่างกายโปร่งใสและมีเสียงสั่งเบาๆ
ทำอะไรตั้งใจทำจริง อย่ากลัว อย่ากลัว อย่ากลัว
พัดเล่าเกี่ยวกับความฝันให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าพัดใฝ่ฝันอยากเป็นนักบินจึงฝันว่าบินได้ วันหนึ่งพ่อพาพัดไปที่สนามบินของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย พัดเห็นนักบินขับเครื่องร่อน พาราเพลน และพารามอเตอร์ ลอยไปตามทิศทางลมช้าๆ พ่อได้ท่องบทกลอนที่เคยเขียนไว้ให้พัดฟังว่า
แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครใครก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชม แม้เป็นเด็กเล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนค่อยสั่งสม พอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่นเป็นความจริง
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องความฝันนั้นเป็นจริงได้ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องความฝันนั้นเป็นจริงได้คือความมุ่งมั่นตั้งใจรู้จักใฝ่รู้และมีความเชื่อมั่นในตนเองจะทำให้สิ่งที่ฝันไว้เป็นจริงได้
ตอนนี้นะคะ เรื่องบทที่เจ็ดความฝันเป็นจริงได้ได้จบลงไปแล้วนะคะ เราได้สรุปเรื่องกันไปแล้ว แล้วก็เราได้ข้อคิดจากเนื้อเรื่องอีกด้วยนะคะ นักเรียนคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีในหน้า เก้าสิบสอง เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านในเรื่องของการอ่านเสริมมนุษย์กับการบินกัน เราไปฟังกันดูนะคะว่าการอ่านเสริมมนุษย์กับการบินเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไง ทำไมมนุษย์ถึงมีความฝันที่จะบินได้ และเครื่องบินมาจากไหน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับเรื่องนี้นะคะ ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
พอพูดถึงมนุษย์กับการบิน เด็กๆคิดถึงอะไรคะ คิดถึงว่า มนุษย์ จะไปบินหรืออย่างไรนะคะ เรามา เรียนต่อกันเลยค่ะ มนุษย์มีความใฝ่ฝันที่จะบินให้ได้อย่างนกมานานแล้ว ได้มีผู้พยายามคิดค้นวิธีการต่างๆ เช่น หาปีกมาติดตามแขนแล้วกระพือแบบนก แต่ก็ยังไม่เป็นผล ผู้จุดประกายการบินโดยมีเครื่องช่วย คือพี่น้องตระกูลไรท์ได้พยายามสร้างเครื่องร่อนขึ้นเป็นผลสำเร็จ สามารถบังคับให้ยานขึ้นลงหรือเอียงซ้ายขวาได้ ต่อมาจึงทดลองใช้เครื่องยนต์ควบคุมการบินได้เป็นผล ภาพที่นักเรียนเห็นเป็นพี่น้องตระกูลไรท์นะคะ ผู้ที่เป็นต้นแบบหรือผู้ที่เริ่มต้นสร้างเครื่องร่นจนนำมาพัฒนาจนเป็นเครื่องบินในปัจจุบันค่ะ หลังจากนั้นกิจกรรมด้านการบินจึงเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งทั่วโลก และมีผู้คิดเครื่องบินที่ขึ้นลงบนพื้นน้ำได้ โดยนำสกีใส่แทนที่ล้อของเครื่องบินที่มีปีกสองชั้นค่ะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองได้มีการติดตั้งอาวุธปืน ระเบิด และตอร์ปิโดบนเครื่องบิน มีการออกแบบอากาศยานที่เป็นมาตรฐาน และพัฒนาความเร็วของเครื่องบินมากขึ้น จนสามารถสร้างเครื่องบินที่บินได้ด้วยความเร็วเหนือความเร็วของเสียง ปัจจุบันประเทศต่างๆได้ผลิตเครื่องบินเพื่อใช้ในการพาณิชย์ ช่วยย่นเวลาในการเดินทาง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของการคมนาคมไปแล้ว ประเทศไทยมีสายการบินไทยหลายสาย รับส่งผู้โดยสารทั้งในประเทศและระหว่างประเทศทั่วโลก
รู้หรือยังคะว่าทำไมมนุษย์ถึงอยากบินได้ และเครื่องบินเกิดจากอะไร เดี๋ยวครูจะมีคลิปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนไปดูคลิปทบทวนว่า มีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงในเรื่องของการอ่านเสริมมนุษย์กับการบินอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปชมคลิปเลยค่ะ
มนุษย์มีความฝันที่อยากบินได้เหมือนนกมานานแล้ว จนกระทั่งพี่น้องตระกูลไรท์ สร้างเครื่องร่อนได้เป็นผลสำเร็จ โดยสามารถบังคับขึ้นลงและให้เอียงซ้ายขวาได้ ต่อมาได้มีการทดลองใช้เครื่องยนต์และแสดงการบินด้วยอากาศยานที่ใช้เครื่องยนต์ควบคุมได้สำเร็จ จากนั้นมีคนคิดเครื่องบินที่ขึ้นจากน้ำได้ โดยใส่สกีเข้าไปในเครื่องบินแทนล้อ เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง ได้มีความคิดที่จะติดอาวุธปืน ระเบิด และทอร์ปิโดบนเครื่องบิน
หลังจากนั้นได้มีการพัฒนามาตรฐานและความเร็วของเครื่องบิน จนสามารถบินเหนือความเร็วเสียง และมีความสำคัญต่อการคมนาคมขนส่งและการพาณิชย์ในปัจจุบัน
นักเรียนคะ ตอนนี้นักเรียนได้เรียนจบแล้วในบทที่เจ็ด นั่นก็คือเนื้อเรื่องชื่อว่า ความฝันเป็นจริงได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการอ่านเสริมมนุษย์กับการบินนะคะ ครูก็มีการบ้านมาให้ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนตอบคำถาม ลอกโจทย์นี้นะคะ ที่ครูขึ้นให้ลงในสมุด วันนี้มีแค่สามข้อเอง เราอ่านเรื่องเอ่อความฝันเป็นจริงได้ในบทที่เจ็ด และการอ่านเสริมแล้ว สามารถที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้เลย ครูให้แค่สามข้อเองค่ะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะเด็กๆ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียนทุกคน